ว่าตัวนี้เพิ่นปลูกเท่าใดล่ะนี่ เท่าใด ตัวนี้ปลูก2 อาทิตย์นะคะป้าอุ้ยเพิ่นบอกว่าปลูก2 อาทิตย์นะคะเบิ่ง
ครับคือไป
จะพอเอาปะ
เก้า
เอามืออีกแก
เก้า
เก็บเนื้อมืออีกแก เก็บเอามืออีกแก สับมือเอาบุญไอ้ยี่ตัวไหนเลยแม่โหนขาดจีดิแม่ละโหนให้เดี๋ยวดิ นี่นะคะเพิ่นปลูก2 อาทิตย์นะคะ2 อาทิตย์นะคะเพิ่นปลูกแบบเพิ่นปลูกนั่นแหละค่ะนี่2 อาทิตย์เพิ่นจุ่ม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 ใส่ค่ะเบิ่งนี่ นี่นะคะ2 อาทิตย์ ปุ๋ยเพิ่นใส่แล้วค่ะเพิ่นโรยแล้วนะคะนี่ เอาเมาะป้าอุ้ย เป็นหัวนะคะเบิ่งนี่ นี่นะคะ ปิวค่ะ วันนี้แม่เพียวชาแนลจะพามาชม สวนมันแก้วค่ะ สวนนี่ มันเทศนะคะ ภาษาไทยมันเทศค่ะ ภาษาโซ่กระโปรงเลียงค่ะ โอ้โหตีละกา เออ มาเบิ่งเด้อถ่ายเขาแป๊บนึงยายเพชรไทย
ให้แกะอยู่ก่อน
เออ นี่นะคะ มาชมด้วยกันเด้อ อุ้ยเพิ่นมีวิธีปลูกนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ อันนี้นะคะ อันนี้คือสวนมันแก้วค่ะนี่ ข้างหลังแม่เพียวเนี่ยมันแก้วนะคะนี่ มันแก้วเด้อนี่ ปลูกแปลงเล็กๆนะคะ แต่ผลผลิตได้เยอะเด้อ มันแก้วแครอทค่ะ มันแก้วแครอท ฝั่งนี้ก็เป็นนาปังนะคะนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นนาปังค่ะ เป็นนาปังเด้อฝั่งนี้นะ นาปังไร่กว่าๆนะคะ มาชมกันแม่เพียว ฮะ มองใด มันแก้วบ่ บ่ตัวนี้ก็ได้เหรอแม่นี่ นี่นะคะ เบิ่งนี่ แม่เพียวก็บอกรายละเอียดในการปลูกแล้วนะคะ ว่าเพิ่นปลูกใดๆเพิ่นเฮ็ดจังใดนะคะ นี่มันแก้วนี่ แม่เพียวก็บอกรายละเอียดในคลิปแล้วว่าใส่ปุ๋ยเท่าใด ใส่ปุ๋ยปลูกอ่ะปลูกง่ายค่ะมันแก้วคือปลูกจุ่มจุ่มจุ่มใส่เลยค่ะ <laughs> เด็ดเอายอดแล้วก็จุ่ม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 แล้วก็เปิดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้ามันแห้งแล้วก็ ปิดน้ำค่ะ เพิ่นหันป้าอุ้ยหัน เพิ่นบ่ได้ยากเลยค่ะกับน้ำเพราะว่าเพิ่นมีพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์เพิ่นน้ำเยอะมากค่ะ เพราะว่าเพิ่นใส่ตัวลายแพงค่ะตัว ที่ว่าราคาเกือบ 50,000นะปุ้ยเนาะ 30,000 30,000กว่าค่ะ30,000กว่าของเพิ่นน่ะ พลังวัดเพิ่นหลายค่ะน้ำเพิ่นหลายหลายขนาดค่ะน้ำจนทำนาปังค่ะปีนี้เพิ่นก็เพิ่งทำนาปังนะคะเขียวๆนะ นาปังปีแรกนะคะเพิ่นก็รอดูว่าผลผลิตจะได้ไหม ถ้าโอเคก็ปีหน้าเพิ่นก็จะขยายนะคะส่วนมากนะเพิ่นบ่ได้ปลูกอีนาปังค่ะปีที่แล้วเพิ่นทำสวนมักถั่วดินทำสวนอี มักสลี่มักทั่วทำสวนอี มันแก้วค่ะมันแก้ว มันเทศนี่แหละค่ะมันเทศนี่แหละ พันธุ์ก็เป็นพันธุ์ของเพิ่นเองนะคะเพราะว่าเพิ่นปลูกไว้ตั้งปีที่แล้วแล้วเพิ่นกลับมาขยายเอานะคะบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังค่ะเด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็ จุ่มจุ่มจุ่มใส่ค่ะ ว่าแล้วก็อยากหัวได้แม่เพียวก็เบิ่งวิธีปลูกของเพิ่นค่ะเพิ่นเฮ็ดง่ายมากค่ะแต่เฮาปลูกแล้วมันสิติดหรือเปล่าแต่เพิ่นปลูกน่ะติด โอ้ เพิ่นปลูกค่ะติดค่ะแต่เฮาปลูกมันสิติดหรือเปล่าแค่นั้นแหละค่ะท่านผู้ชม เพราะมือเขาน่ะมือเขาเองเขาเคยปลูกเคยหยัง หัวตะไคร่กับเราตั้งไว้อยู่ซื่อกับติดค่ะเบิ่งหัวตะไคร่นะคะ มีหัวตะไคร่เพิ่นตั้งอยู่ในน้ำแล้วก็ติดเฉยค่ะของเพิ่นนะ เฮาเนี่ยพอแห้งปลูกหยังก็บ่ค่อยติดค่ะมือมันฮ้อนมือนะ มือไม่เพียวนะปลูกหยังบ่ค่อยติดค่ะ มาชมด้วยกันนะคะบรรยากาศท้องทุ่งนี่ กับสวนเอมันแก้วค่ะสวนมันแก้วมาชมด้วยกันนะคะ คักขนาดเลยเบิ่งนี่ นั่นงัว นี่ค่ะ เพิ่นทำร่องทำร่องทำร่องแล้วแม่เพียวก็ถามเพิ่นว่าป้าอุ้ยเฮ็ดหยังเขาต้องเฮ็ดร่องเขาปลูกไปเลยได้อยู่บ่เพิ่นบอกว่าบ่ได้ เพราะว่าร่องน่ะคือร่องคือทำให้มันเป็นหัวนะคะถ้าปลูกไปเลยมันสิบ่เป็นหัวเหรอว่าวันมันจะไม่ระเบิดหัวค่ะ และวิธีเก็บเกี่ยวก็เราบอกว่า2 เดือนค่ะ2 เดือนเก็บเกี่ยวได้คือว่า มันจะแตกค่ะสังเกตง่ายๆมันจะแตกเหมือนหัวมันสำปะหลังเหรอวะแล้วก็ขุดเบิ้งเขาแยงเบิ้งว่าครบ2 เดือนแล้วเขาก็ เอาไปตลาดได้ค่ะไปขายมันก็เป็นอาชีพเสริมของเรานะคะหลังจากที่ว่า เราเสร็จจากนาปีนาปีแล้วปุ้ยเนาะ เราเสร็จจากนาปีแล้วก็มี เสร็จจากนาปีแล้วก็มีอาชีพเสริมก็คือปลูกมันปลูกหยางพักเล็กน้อยเสริมพอได้ค่าปลาทู ค่าปลาทูค่าอีหยังค่าปลาทูค่าทั่วทีบของไอ้ ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเนาะป้าอุ้ยเนาะจะค่ายังตะค่ายัง
ค่ามันเข้าค่าเข้าที่
<laughs> เป็นค่าสัมปพิสัมปเพล่ะค่ะ
เอายกเสร็จมาละ
ค่าสัมปพิสัมปเพจะค่าหยังก็อยู่ในนี่ค่ะเฮาก็บ่อยากจกทุนเฮาเพราะว่าเฮาก็ต้องหาแบบนี้แบบนี้ถ้าจกไปเรื่อยๆก็มันก็หมดค่ะท่านผู้ชมแล้วก็หน้าปังในเพิ่นกะ เฮ็ดกะ เพิ่นก็อาจสิขายบ่ขายเพิ่นก็แบ่งอ๋อไม่หยังหันไม่จะตก หน้าปังในเพิ่นอาเซียไว้กินแล้วก็หน้าปีเพิ่นอาจสิขายเพราะว่าป้าอุ้ยเห็นได้ข้าวปีนี้กี่กระสอบครับป้าอุ้ย ถึงไหม ฮะ
100 กว่าถุง
100 กว่าถุงนะคะ100 กว่าถุง100 กว่าถุงนะคะเฮือนลาวหันจนบ่มีมงอยู่ค่ะเฮือนลาวหัน16 ต้นหรือ15 ต้น16 ต้นหันเอาไว้แต่เข้าค่ะท่านผู้ชมคนเลยนอนอยู่ใต้อย่าเว้าแห้งเดี๋ยวเขาสิได้ยิน
สิบเอา
เอาไว้ให้คุณเข้าเพิ่นอยู่ค่ะกับหนู
ข้าวคุณน้ำอยู่
ให้คุณเข้าเพิ่นอยู่แล้วกับหนูเพิ่นค่ะกับหนูนี่นะคะ
แมน หนูเยอะ
ของเพิ่นปลูกคักขนาดค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนาปังเพิ่น
โอ้ยน้ำคักขนาดนี้
เย็นเนาะ แกก็จนหุ่นดีเลยนะป้าอุ้ยแกไม่ได้อ้วนแล้วเพราะแกทำงาน
เออจ่อย
จนหุ่นดีแล้ว
พี่กายอ้วนนี่ลง
นี่เพิ่นก็ลากสายยางสายยางเพิ่นก็ สายยางพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชมไม่ได้ยากหยังเช้ามากับ8 โมงพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานแสงอาทิตย์เพิ่นก็ทำงานค่ะ แรงมาเพิ่นก็ปิดเองค่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะท่านผู้ชม
อัตโนมัติเนาะ
อัตโนมัติ
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
สายยางยกไม่ได้เลยให้พระอายกดู
สายยางก็หลายโลอยู่ค่ะแต่ก็ลงทุนตอนแรกมันก็คุ้มค่ะ
สายยาง เนี่ยสายยางในพันเนี่ย
แต่มันก็คุ้มนะคะเบิ่งนี่
100 เมตรเนาะ
ค่ะขนาด ใส่
สายยาง100 เมตร
ราคาเท่าไหร่สายยางค่ะ
พัน
เป็นเงิน1,000ลงทุนแค่เอาลงทุนรอบเดียวเนาะป้าเนาะ
รอบเดียวหลายปีเลยได้ไปใส่เด้
ใส่เป็น10 ปี แล้วก็ท่อ PVC นี่ก็
2,000นี่
2,000เนาะ2,000ก็ถ้าได้จักท่อนเหรอ
พัน มันมีจากถอนหัวเราก็ลืมนะ
เส้นละเท่าไหร่เนี่ย80 100บ่
เส้นละร้อยละ
โอ้เส้นละ100ก็เติบแล้วเนาะ นาปังเฮา ผู้เฮาซื้อหันก็เส้นละ80สมัยหัน
ไปทางคุณบอก ไป
กระเป๋าเงินเขาอยู่ ทางพุ่นเจ้ากระปุกบ่
ปุ๊บมันเกี้ยวจังวะ
มันแก้วเคียวเลยบ่ ฮะเจ้าย่างไปเอากระเป๋าเขาเนี่ยจ้ะกับเสื้อ
เดี๋ยวเขาจะรอไม่
เขาย่างไปทางพุ่นแล้วเขาก็ถ่ายลงทางพุ่นเนาะ มาชมด้วยกันนะคะเบิ่งนี่ บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ นี่เพียวก็ยืนเด่นตะงาในท้องทุ่งค่ะ <laughs> ยืนเด่นแล้วก็ ยืนเด่นสวยยืนเด่นสวยสง่ากลางทุ่งค่ะ <laughs> เพราะว่ามีผู้เดียวแม่เพียวมันก็เลยสวยสง่าค่ะ ถ้าบ่มีไผมายืนเคียงข้างด้วยนะเคียงข้างด้วยนะ ก็เลยจากคนจากผีก็เป็นคนงามนะคะ ถ้าเบิ่งอีลีกะถ้าเบิ่งอีตอนกลางเว้นกะบ่ได้ใส่กล้องกะบ่ได้ใส่คาเมล่ากะผีมีจริงค่ะแม่เพียว <laughs>
<laughs>
ผีมีจริงอย่าตกคันเดี๋ยวยาย
เอาของเจ้าเอาไป ค่อยลื่นเกือบนี้
จักเป็นอย่างของลาวเด้อเบิ่งนี่
เอา เสื้อเจ้าไหม ไป
ไปค่ะไป
เบิ้งคอยนี่ยัง
เบรก มาเบิ่งป้าอุ้ยตกคันนาเด้อท่านผู้ชมเด้อกำลังย่าง
โอ้ยอย่าไปหัวข่อยเด้อ โอ้ยโอ้ย
ข้างนี้เห็นเจ้าคือบรูปดีๆได้คันนาทางนี้
เออผัวข่อยดิ ผัวบริรูปทางนี้
โอ้เดี๋ยวเตะสะดุดคันนาเลยเบิด
เอาก็ลงใต้เนาะ
บ่ย่างนี่แหละเดี๋ยวก็ลงตัวนี้ ทางพุ่นรูปอย่างเนียนเลยทางพุ่นหัน
เออ
โอ้ เบิ่งนะคะ
ต้องถามทางห้าผู้
แม่เพียวก็บ่ได้ไปใส่ค่ะแต่ละมื้อนี่แหละค่ะวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะ มัก บรรยากาศแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมมักยอมรับเลยมักแบบนี้ โอ้เสียดายตัวนี้เนาะปุ้ยเนาะตัวนี้ก็ได้เติบได้นี่เนาะ
นี่จะปลูกพริกนี่
เออ
น้ำไหลวะ
บ่ถ้าใส่เข้าเจือบเจือก็ได้เติบได้นี่เนาะปุ้ยเนาะ
ไอ้นู้นนู้นจ้ะ
เออปีหน้าจังว่าไหมหน้าปีจังว่าไหมเนาะ
มาปีว่านะ
เปิดน้ำใส่กับบ่ใส่ค่ะ บ่ลง
โบ มันที่หอดบ่ไกลมันถึงหอดบ่ไกล อย่างเลาะชมวิวนะ
ชมวิวชมวิว
โอ้ยเยอะเยอะเป๊ะ
อ๋อไม่ลนเนี่ยละบลาย
หน้าเจ้าขาวเนาะ หน้าเจ้าขาวกลอกอยู่เนาะ
ตัวจริงเด้ผีมีจริงเนาะ
มันจะขาว
เออยายเจ็ดจนไปจัดรูปไป กูก็เมื่อประดังเนาะ อันปันสนัยไปตะสมะเนาะปุย ย่างก็เจ็บเจือนะคะไม่หั่นตกใส่หัวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งในไม่ยังไม่ตายยืนต้นไม่ยัง
แล้วมันแห้งแล้วตัวนี้นะ
ไปทางใดทางตรงพอไปทางสะ
นี่มันแก้วคน
ได้ อ๋อ
เจ้าจะไปไหน
จะไปทางใด
นี่ผมทุเรียนไห้นี่ ได้2 อาทิตย์มั้งทำเนี่ยนี่เดือนกลางกลาง กลางกลางกุมภาก็ได้เก็บได้นี่นะ
อันนี้2 อาทิตย์แล้วบ่ปุ้ยเจ้าใส่ละ
เอาเลย
อันนี้นะคะนี่ เราปลูกได้2 อาทิตย์นะคะ ติดแล้ว ทางพุ่นก็เป็นหญ้าเพิ่นค่ะ หญ้าเขียวๆเพิ่นก็เป็นหญ้าแพงโกล่าที่เราซื้อมาจากแม่เพียวเด้อนี่ งามขนาดของเราเพราะเราฮดค่ะคักคักมีทุกอย่างค่ะกับป้าอุ้ยมีทุกอย่างเลยที่สร้างสรรค์ มีทุกอย่างถามหาอย่างมีหมด เงินเราก็มีค่ะ เงิน
เยอะแยะ
เงินเยอะแยะค่ะ เราเข้าธนาคารค่ะธนาคารหัดจนไหว้เรานะคะ เพราะว่าเงินเราหลาย ยายนี่อีนายนี่เงินเราหลายอีนาย
เวลาอยู่ซื้อเด้อ
<laughs> อีนายนี่เงินเราหลาย นี่ค่ะ คักขนาดเลย เดี๋ยวแม่เพียวสิพามาเบิ่งใกล้ๆเด้อเดี๋ยวสิถ่ายหันใกล้ๆนะคะเดี๋ยวติดตามต่อเด้อ
คู่น้อยพูดดูพี่เดียว
ติดตามต่อนะคะ มาชมนั่นเด้อมาชมอีปลาอุ้ยเพิ่นปลูก มันเทศนะคะนี่ แต่มันโบแม่นมันเทศญี่ปุ่น แต่มันเป็นมันเทศอีหยังก็บ่รู้ค่ะ ทางโซเอิ้นมันเทศหยัง มันเทศ
มันโซมันแก้ว
มันแก้ว มันมีจักสีเนี่ยปะอุ้ย
สองสี
สีขาวกับสีม่วงหรือสีเหลืองของเจ้า
เหลือง
ขาวเหลืองนะคะ ของเพิ่นนี่
แครอทนะ
เป็นอ๋อเขาเอิ้นพันธุ์แครอทเนาะ เดี๋ยวแม่เพียวจะพา มาชมใกล้ๆเด้อวิธีปลูกเด้อนี่นะคะ
ที่ขาวพันธุ์โบราณ
เพิ่นปลูกขายประจำทุกปีนะคะป้าอุ้ยนี่ คุณเทื่อเราก็ปลูกมันเทศมันแก้วแล้วก็ปลูกเองมักถั่วดินค่ะมักถั่วลิสงนี่นะคะ ยอดมัน นี่เด้อยอดมันเด้อ
ยังไม่ปลูกจะมาปลูกมาหาคลิปใหม่ ได้ แล้วจะปักให้ดู
นี่นะคะ ยอด
ยอดมัน
ยายจะฮุบจะฮุบอันนี้คอยสิทายเห็ด เอาไปเห็ดปกมัน เออ เอาแต่มือจะยับมัน เดี๋ยวเด้อมันคือไก่โพดแบบนี้
แล้วนะพุ่น
เออ
พอไปพุ่นได้มาหัน
เออ นี่นะ นี่นะคะ มันเทศมันแก้วเด้อแครอทเด้อของเพิ่นปลูกนะคะนี่นะคะเออป๊อปะ
อ่ะเลือกไป
เพิ่นจะปลูกแล้วนะมันมาชมวิธีปลูกน้ำเพิ่นนะคะเพิ่นจะเด็ดเป็นยอดเป็นยอดเป็นยอดเลยเนาะป้าอุ้ยเนาะ
อืม
อันนี้เป็นพันธุ์ของเจ้าของเหรอวะไม่ได้ซื้อไผ่เหรอวะ
ท่านเจ้าของ
เป็นพันธุ์ของเจ้าของนะคะมาชมวิธีปลูกเด้อเพิ่นปลูกประจำค่ะป้าอุ้ยเพิ่นเป็นเกษตรพอเพียงนะคะตะขอกตะไคร้ข่าขิงยังมีหมดน้ำเพิ่นค่ะมักฮุกมักหัง
มาแนบดู
มีหมด
นี่ปลูกแบบนี้
เออ
ปึ๊กตรงเนี้ย ติดไว้ติ๊บ
นี่นะคะ จักมือติดเนี่ยป้าอุ้ย
อาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ
เขาปลูกหลุมนึงหันจักยอด
ตามหนึ่งคอยเอาไม้ได้ด้วย
เขาต้องเอาเสียมขุดเดี๋ยวเห็ดหลุมก่อนเนาะกายเห็ดหลุมก็แม่นบ่
นี่ไง เออ
ถ้ามีพั่วก็เอาพั่วน้อยเนาะ
เออ นี่ไงปักเนี่ย
เออติดเลย
ติด
แล้วก็เปิดน้ำใส่ร่องเลยบ่
เปิดน้ำใส่ร่องดิคอยเปิด
เพิ่นสิเหี่ยวอยู่บ่เราบ่ได้เหี่ยว
เหี่ยวตึกติดเนี่ย
เหี่ยวแต่ก็ติด
เหี่ยวดู
ปลูกหลุมละกี่ต้นคะ
สามต้นพอ
หลุมละ3 ต้นเด้อวิธีปลูกเอ มันแก้วมันเทศเด้อแบบนี้
ยาวยาวไปเรื่อยๆ
เพื่อสิปลูกหลุมตัวใด
นี่ไงแบบนี้เนี่ย เนี่ยขอดเงี้ยเนี่ยแล้วก็เน็บ
เน็บเลยนี่ค่ะวิธีปลูกแบบง่ายๆนะคะถมก็ไม่ได้ลึกถมแค่นิ้วนึงเนาะนิ้วนึงแบบนี้เนาะ
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
นิ้วนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูกน้ำใส่ร่องเฮ็ดเป็นร่องแบบนี้นะคะเฮ็ดร่องแบบนี้เด้อนี่เฮ็ดร่องแบบนี้
นี่ไงผม
ถ้าเราไม่ทำร่องแบบนี้จะได้ไหมป้าอุ้ย มันจะไม่เป็นหัว
มาจับ มันเป็นหัว
โอ้
ขึ้นมีหัวมันไงสอง
ร่องนี่คือร่องหัวเนาะ
มันก็แตกครับนี่
อ๋อปลูก2 ต้นก็ขึ้น2 ต้นปลูก3 ต้นก็ขึ้น3 ต้นมันบ่
มันจะแตกออกนะ
โอ้ มันจะแกกเองอีกกิ่งแขนงเนาะ
เป็นขนมมันอย่างนี้
แล้วตัวนี้เจ้าลืมเนี่ย วิธีปลูกนะคะปลูกง่ายๆค่ะ
ไม่ ไม่
ดินเขาก็บ่ต้องกดแน่นเด้ท่านผู้ชมกดธรรมดานี่เนาะป้าอุ่นเนาะป้าอุ้ยเนาะ
เออไม่ต้องแน่นนะ
แล้วดินมันเหมาะกับไอ้ดินปลูกไอ้มันเทศมันแก้วนี่คือดินแบบเฮาเนี่ยบ่ดินเหลืองเนี่ยบ่ แล้วดินหินก็ได้
ดินทรายปกติเหรอนะ
ดินทรายเนาะ
เออปกติดินทรายเลย
ดินทรายดินเหลืองคือเฮาเนี่ยเนาะ
ปกติ
วิธีปลูกง่ายๆค่ะเบิ่งนี่
ใส่หลาย เออแนบใส่กันแล้ว
เอาแต่ยอดมันปักปักปักแล้วก็จบค่ะ พันกับพันเจ้าของเนี่ยแหละค่ะเก็บไว้แล้วก็เด็ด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 ตัดตัดตัดเอานะคะ แก่บ่แก่ก็ใส่มดติดมดนะปุ้ยเนาะ
ไม่เกี่ยวกันใส่เลย
นี่จุ่มใส่จุ่มใส่เลยจบค่ะ
บอกแบบง่ายๆ เนี่ยบอกแบบนี้เลย
แล้วเพิ่นก็จักเดือนปะอุ้ยเพิ่นจังอันนั้นนี่
2 เดือนกว่านะ
2 เดือนขุดได้ใช่ไหม
ได้2 เดือนครึ่งๆนี่แหละ
โอ้ เขาสังเกตได้ว่าขุดได้ขุดบ่ได้
มันแตกนะ
ดินมันจะแตกเลย
ดินมันแตก
แล้วน้ำเดี๋ยวเขาปล่อยในใดอาทิตย์เท่าใด
มันแห้งเขาก็ปล่อยได้เลย
เขาปล่อยเธอนึ่งนี่มันได้จักมือกุ้มได้จักมือ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองมาบ่ฮอดอาทิตย์
3 วัน 4 วัน
ประมาณนั้นแหละมันแห้ง
น้ำแห้งเขาก็เปิดใส่อีกเปิดใส่ร่องมันเนาะ
เคยลอง
เขาบ่ต้องไปสีดสายยางหดใส่ต้นบ่อ
บ่
โอ
นี่เลยมีร่องอยู่นะ
้ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะมาเบิ่งเด้อมาชมกันแม่เพียวนี่วิธีปลูก ง่ายมากเลยค่ะนี่
ง่ายเหน็บใส่เหน็บใส่
เบิ่งนี่
ไปก็เสร็จแล้ว
กดกดกดเลยกันแล้ว
2-3 วันมาดูทีนึง
2 เดือนผลผลิตออกมาเนาะ
2 เดือน
เขาสังเกตว่าผลผลิตมันเป็นแบบไหนคือว่าดินมันก็แตก
ต้องเถิบอะ
แตกเขิบเราก็ลองไอ้สโลว์เบิ่งก่อนว่า
คือขายมันคือกันนาแต่มันสำปะหลังหันนะมันแตกแบบหันแหละ
เขาก็ลองเบิ่งก่อนเคลียร์เบิ่งก่อนว่าหน่วยมันสิใหญ่ส่ำใด
นั่นแหละ
2 เดือนนี่คือว่าขายได้เลย
ได้เลยแหละ
ขายได้เลย2 เดือนนี่ ให้น้อยๆนี่ก็ได้เติบได้ผลผลิตเนาะปุ๋ยเนาะขายได้เติบได้เนาะ
นี่ได้ลายเติบได้นี่ไหน
ได้เป็นพันบ่
ไม่
หรือกว่า
ถึงจะมันลายอยู่
ปุ๋ยใส่ไหม
ใส่ดิ
เขาใส่ปุ๋ยหยัง
เขาอยู่เรียกกันดับแรกกัน
โอ้ใส่ยูเรีย ใส่ยูเรียนะใส่ให้เป็นอย่างสาเหตุปะอุ้ย ให้ใบมันเขียว โอ้ให้ใบเพิ่นเขียวให้ใบเพิ่นให้เขียวให้แตกกอ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยเร่งหัวมันบอกบานี่
ใส่ปุ๋ยรอบนี้ สู้สิงหาคือกันนั่นแหละ
สู15นี่คือเร่งหัว
เรื่องหัว
โอ้ระเบิดหัวเพิ่นคือเขาเว้าหะเนาะ นี่นะคะวิธี
แค่หันไหลใส่บ่เปลืองหรอ โดนบางๆก็พอแล้ว
วิธีปลูกนะคะ ปลูกมันแก้วมันเทศค่ะภาษาอันนั้นกับ โซ่เฮากับมันแก้ว ภาษาโซ่กับปงเลี้ยงแบบนี้ล่ะค่ะแล้วก็ มันเทศที่ว่าเทศญี่ปุ่นเทศอย่างเทศเครอท
อ้าวควายมาอยู่พอดีพายควายเลยเจ้า
ควายกำลังมาพอดีอีก
ปลูกง่ายๆค่ะปลูกง่าย
พอเบิ่งน้องน้อยข้ามคันก็จะบ่ได้ เมื่อย มันหูจักย่างไปข้ามทางอื่นเลย
ปลูกง่ายๆมันแก้วมันแก้วมันเทศ
แบบนี้ คักเอา ปลูกง่ายๆ ใส่ปุ๋ยนี่ประมาณจักเดือนให้จงใส่ปุ๋ยปะอุ้ย
เดี๋
จักมือ
ยวมันติดก่อนนะ
ให้มันติดก่อนแล้วค่อยลุย
คนเลย
โรยยูเรีย แล้วก็ไอ้จักมือจังใส่ปุ๋ยสู15
พุ่นแหละเดือนหนึ่งพุ่นแหละนี่ใส่อีก
อ๋อเดือนหนึ่งใส่ปุ๋ยสู15เร่งหัวให้มันโตระเบิดหัวว้ามาชมควายค่ะควายก็มาด้วยนี่
เร่งทีนี้
ควายก็มานะคะ
ปลูกกัน
เดี๋ยวปุ๋ย